สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับ Ody Channel กันอีกครั้งแล้วก็เหมือนเดิมครับ NBA ทู เค ทเวนตี้ หมวด MyCareer ครับอ่าหลังจากที่ตอนที่แล้วครับเราไปแก้แค้นบ้านเก่าเราได้เป็นอย่างที่เรียบร้อยครับ เรียกว่าให้เขาแพ้คาบ้านกันไปเลยครับ แล้วก็วันนี้ก็คือข้ามมาแล้วครับ ข้ามมาประมาณ สาม เกม เออสามเกม คือจริงๆตอนแรกอะผมกะพอพอผมชนะซากราเมโตคิงเสร็จแล้วเนี่ย ตอนแรกผมกะว่าผมจะอัดเกมนี้ดีไหม เพราะว่าเห็นดูแต่แบบว่าทีมเดือดๆมาแล้ว อยากจะให้ดูแบบทีมที่แบบว่าเออสู้สบายๆมั่งใช่ไหมครับแต่ว่าเดี๋ยวดูแล้วสบายไปเดี๋ยวมันจะไม่สนุกครับ เดี๋ยวมันจะไม่ไม่เล่นไม่ได้ลุ้นครับ เพราะว่ามันชนะแบบชนะขาดลอยครับ ดูดูสกอร์ผมดิเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสองแต้มมันยี่สิบสอง rebound สิบหก assist จะสิบบล็อกนะ quadruple double อีกแล้วครับ แถมไปอีก turnover อีกเก้าอัน <laughs> เกือบแล้ว แล้วดู field goal ดินะพลาดไปสามลูกอ่ะ เออ คือเข็น dunk เข็น dunk เดียวก็เลยไม่เอาดีกว่าครับ เจอนี่ดีกว่า เดี๋ยวเรามาเจอดัลลัสแมฟเวอริกดีกว่าครับ เอ่อ มีคริสตาโพซิงกิสกับลูก้าดอนซิกใช่ไหมเออ ยังยังพอมีแบบว่าซุปเปอร์สตาร์ให้เราหวดกันหน่อย เออ จะได้แบบว่าชนะยากๆหน่อยครับ โอเคไปเราลุยกันเลยดีกว่า วันนี้ไปเยือนบ้านเขานะครับ ใส่เสื้อแดงครับ ไปลุยกันเลยครับ มาพร้อมลุยครับ เป็นอีกหนึ่งทีมที่มี big man เยอะกว่าเราในเอ่อ starting lineup นะครับ หรือว่าผู้เล่นตัวจริงนี่เขามีทั้งเอ่อเนี่ยครับพอเวลแล้วก็พอซิงกิสครับ เรามีเราคนเดียวแล้วที่เป็น big man ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะสู้เขาไหวหรือเปล่าครับ ไปกันได้แล้วต้องบุกได้ กูเอง เออ เอาไปก่อนเลยครับหนึ่งไฮไลท์สวยๆครับ alley-oop หนึ่งไป เอาให้อยู่ฮาร์เดนเอาให้อยู่ เออจึ๊บโอ้ยแม่งกระโดดออกไปข้างหลังไอ้ห่า
Well, he's a quality mid-range shooter, but he can't get that one to go.
ไป คนเดียวสวยๆ โอ้โหโอ้โหเป็นไง การต่อบอลนี้ว่ะ โอ้โห เอาเว้ย เอาเว้ย เอาเอา steal เด้อ steal ครับ กูว่าแล้วต้องไม่ลง เออ เป็นไง กระโดด dunk เข้าให้ เป็นไง ไม่ต้องเคาะไม่ต้องอะไรทั้งนั้นครับ อืมเขาเรียกว่า put back boss อืม rebound เสร็จแล้วโดด dunk เข้าให้ เอาอยู่ว่าทักเกอร์ โอ้โหโพซิงกีสครับ jump shoot ลูกนี้ลงไป แต่เรายังนำอยู่นะครับ สองแต้มครับ
At seven foot three. Kristaps Porzingis knows he can get his shot anytime he wants.
เอาเอาโห มึงรีบจ่ายกูจังวะ ไหนลองดิ ลองดิ รู้จักรถเข็นเปล่าวะ รู้จักรถเข็นเปล่าวะ เฮ้ย รู้จักรถเข็นเปล่า เออ เอามานี่มานี่ เอามานี่มานี่มานี่ เดี๋ยวแม่งโดนกูอีกดอก แม่งโดนกูอีกดอกนึง อุ้ยไม่ได้วะ ไม่ได้เปรียบ เอาใหม่ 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 ชูดเพื่อนลงขนาดนี้ เออ เออ สวยสวย โอ้โห เป็นไง คุกคิกคุกคิกอยู่กับฮาร์เดน คือตั้ง คืออยากจะเข็นมันอีกทีนึงครับเมื่อกี้นี้หมุนไม่ได้เหลี่ยมครับ ก็เลยจ่ายออกไปครับ เพื่อนโล่งพอดี ชูซะ เฮ้ยลงแล้วข้างใน โอ้โห โพซิงกิสแม่งสองเขียวแล้วนะเมื่อกี้นี้ เอามาดิมาเข็นตั้งแต่ข้างนอกเลย เข็นตั้งแต่ข้างนอกเลย ฮาเดนชุด ช้าไปนิดนึง เอ้ย จ่ายออกให้พีเจทักเกอร์ครับ ชูดสามคะแนนลูกนี้ลูกไป
Walker hits enough of those to space out the defense.
เฮ้ย โอ้โห โดนหลอกว่ะ ไอ้ห่า โดนมันหลอกเว้ย แม่งคอแล้ว step back ออกไปครับ
By just a tremendous easy.
ชูดไม่แม่นนะเสือขยันชูด เออ แม่งเอ้ย ไป กอร์ดอนไป ได้ไหมคนเดียวเลย โอ้โห สวย เออ คิดไม่ผิดจริงๆที่เอามึงมาเป็นตัวจริงอ่ะ
Now here's Doncic. Six on the shot clock.
เอามาดิโพติงกิสมา มาโพติงกิสมา โอ้โห แม่งยาวว่ะ ไอ้ห่า ยาวไม่ว่าแม่งกระโดดออกไปไกล กูกระโดดไม่ถึงเลย
Checking some stats on him right now.
เสร็จกูแน่มึง
Averaging just around twenty-two and a half points a game.
เสร็จกูแน่มึง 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 เจอ pick and roll ง่ายๆตรงนี้เข้าไปครับ โอ้โห เรานำเก้าแต้มแล้วว่ะ โอ้โห ทักเกอร์สวยแล้ว แม่งเข้ามาซ้อนให้เราเมื่อกี้นี้ ตัวผมมันวิ่งตามมาไม่ทันนะครับ แล้วบอกสวิตช์เกือบแล้วมึง กอร์ดอนคนเดียว เออ แหม ถ้าเอากอร์ดอนเล่นเลยเราก็ไม่ได้อะไรเลยดิครับ โอ้โถ เทคโอเวอร์ทั้งที
He's either going to have to sit or play a bit more conservatively.
Catching up on the changes for Dallas.
ไม่ทัน โอ้โห มึงหลุดไปอยู่ไหนมาวะ ไอ้ห่าเอ้ย ตามมาตบไม่ทันครับ
About the defense right there. Without that level of activity, he probably scores it.
อ้าว steal เฉย เอ้ย steal เฉย steal เฉยครับ โอ้โห เวสบุ๊ก steal บอลได้ลูกนี้แล้ว ผมเห็นโพซิงกิสมันเข้ามาใกล้ผมเข้ามาใกล้เวสบุ๊กไงตัวผมมันโล่งนิดนึงครับ เลยลองจ่ายดูครับ โอ้โห ได้ด้วยครับ
Listen, that's a shot he can make, but obviously the defense okay letting him
โอ้โหสวย โอ้โห ช็อตสุดท้ายก่อนหมดเทคโอเวอร์ครับ จัดไปได้อีกหนึ่ง assist ครับเมื่อกี้ layup สวยว่ะ
By the Mavericks. Houston's gone just one of four from three-point range here in the first.
มา
Here's the lob to the hoop.
มา มาเออเวลานอกไปสิครับ โอ้โห เป็นไง วิ่งตัดหลัง alley-oop สวยๆ
As to why they hold the lead.
เอาจ่ายสวย โอ้โห หลุดเลยลูกนี้
In this one, and it's reflected
ผมยืนตำแหน่งไม่ดีด้วยแหละ เสียดาย ไปยืนให้มัน steal ได้ โดนนะเนี่ยโดนนะเนี่ย
To the middle, stolen by Jackson.
เอ้าทำไมจ่ายอย่างนั้นวะ ทำไมมึงจ่ายได้ทุเรศอย่าง
And it's the Mavericks on the break.
นั้นวะนะ ไอ้ห่า
A huge slam, perfect angle.
โอ้ จ่ายไม่ได้ตรงตัวเลยชิบหาย
That's great.
If you don't take care of the ball, fellas, that's what can happen.
Absolutely great. That makes the
จ่ายดิจ่ายดิเนี่ย
even more painful.
โอ้โหมึงรอห่าอะไรวะ
It's two points. Don't hang your heads. Let's get refocused and play with more patience.
โอ้ เล่นง่ายๆกูรู้พลิกหลุดไปแล้วเมื่อกี้นี้มึงรอเหี้ยอะไร
To get motivated, G A, right when your teammate makes that kind of play.
มานี่มากูเล่นเองเลยมา
Where was the defense?
โมโหแล้ว
No help. You can't afford to give up those kinds of buckets.
เอ อรถเข็นนะรู้จักไหม
I'll tell you, this lead's not going anywhere with this guy.
อืม เสียดายถ้าเข้าใกล้กว่านี้นะมึงโดนแน่ ดังอ่ะ
Many from that spot. The defense gets lucky there. Well, you think the ownership style of the Mavericks
เนี่ยโดนแล้ว เนี่ย เนี่ยโดนแล้วเนี่ยโดนแล้วเนี่ยมึงไม่เอาโพซิกินมาปิดกูอะมึงโดนหมดอ่ะกูบอกให้
to adjust to. Very active, very outspoken.
Wright finds Porzingis. Here's Finney Smith.
กูว่าแล้ว
Capela covering.
กูว่าแล้วกูว่าแล้วกูเห็นลายตัดเมื่อกี้นี้กูรู้เลย
Pass to House.
โอ้
Uses the
ยไม่ดังแล้วเพื่อนแม่อุตส่าห์เข็นเข้าไป ถึงใต้ห่วงแล้วยังจะกระโดดออกมาชิงแป้นอีก
three points in the game. The shot clock and game clock. Oh, and they get in the way of the alley-oop. Not to be. Good play defensively.
กูตามไม่ทันหรอกเชื่อไหมเนี่ย
Here's Brunson.
นี่กูบอกแล้วตามไม่ทันหรอกแม่ไปเล่นโยน alley-oop โดน turnover เนี่ยเมื่อกี้นี้ไอ้ห่า
Nothing yet on the scoreboard for him.
อื้อหือกูน่า กดขอสามเหลี่ยม
And now here comes Wright leading the break.
ว่ะ
The floater, and it's blocked.
นี่ ไงเอ อนี่ บาสหรือวอลเล่กูถามอี
And that's out of bounds.
กรอบนึง
Dallas will retain possession.
Up. You cannot afford to take that kind of shot.
ทำไมวันนี้หมุนไม่ค่อยถูกเหลี่ยมเลยวะ เอ
And it is the
อแม่งเอ้ย
down with a nice jam.
แม่งวันนี้หมุนแปลกๆว่ะ ผมน่าจะ
Kevin, not a petty, not a Manny, but
โยกนะหรอกไม่ตรงทาง
Looking at his point production, he averages almost eleven points a game.
อย่า ขอร้อง
Oh, and he pops it off the glass.
อย่าขอร้อง
Wow.
อย่าขอร้อง
Left side, Westbrook.
อ้าวมาดิโอ้ดอนฉีกว่ะดอนฉีกว่ะดอนฉีกเหรอดอนฉีกกับมึงโอ้สกายฮุกเออมึงโชคดีนะกูยังไว้ชีวิตนะมึงไม่เข้าไป
and at the offensive end, he's done a
ดัง
Doesn't go for it. Out to the wing.
มาดิ
From outside the arc.
โอ้โหมึงหัวใจหัว จิตหัวใจเ
It's through for a second basket.
ฮ้ยไม่งั้นกู
He chimes in for six.
ได้ alley-oop แล้วไอ้ห่า
I think
And Wright kicks to Doncic.
มา
Outside Jackson.
ไอ้หยาก็มึงบอกสวิตนะเมื่อกี้นี้มึงบอกกูสวิตนะโอ้โห
Doncic.
from these two, taking pride and making plays.
ชุดง่ายๆ มาไหนกูเล่นเองมา เสร็จกูแล้วลูกนี้ โอ
Makes it off the glass.
้ยขึ้นชิงเป็นแบบ
And the Rockets lead by twenty-one.
งงๆ ครับนี่หมุนผิดทางอีกแล้ววะ เอา กู
Porzingis trying to get free, and Doncic puts it to go.
ยืนกลาง แขนอย่างเดียวครับไม่ได้ไม่ได้สไลด์ตามครับ
Doncic has got six. Right side, Westbrook.
ฟาวจาน โอ้ย and one อีกแล้วเป็นไง
He'll have a chance at the line to make it a three-point play.
เข็นก่อนที นึงครับ สะบัดก่อนทีนึง ด้วย
And there's a pattern.
Vision, patience. Who are the players that make their teammates better? The probably the one underrated aspect of a point guard to me, Kevin, is communication.
ไป เอ อหาเหลี่ยม อยู่หาเหลี่ยม จ่ายอยู่เมื่อกี้นี้ เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบ ไม่ได้แอร์แล้วเออ
Are you constantly looking for opportunities to communicate? Trying to make my teammates better. Feels great to make somebody feel good.
It's a chance now to catch up with the fourth member of our crew, Hall of Famer David Aldridge.
โดน โอ้ย เอา ดิ ใครมา มีใครมาไหม มีใครมา ไม่กูเห็นมึงเลี้ยวเข้ามาเมื่อกี้นี้ เข็นมัน เข็นมัน อุ้ยโดน
Porzingis with the block.
This guy in great position as a rim protector.
เอาดิ เอ้ ยแฟนขับรถแน่ เลยเมื่อกี้นี้โดนบล็อก
Porzingis a threat to block shots anywhere, anytime.
แต่ไม่เป็นไรครับ จัด
And so it's the Houston Rockets.
buzzer beater ไป ไหนลองสิ ลองสิ ลองสิ อุ๊ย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 
Dishes it to Westbrook.
เฮ้ย โอ้โหลงเฉย
It's good.
ไอ้ ห่าเขียวด้วย
Westbrook's got the first bucket of the third here for Houston.
ประเด็นโอ้โห มันฝืนนะ มัน ยังเขียวอีก
Well, the size of
กอร์ดอน
Pass to Gordon.
นี่มาแล้วอืมเอ้ย
It's over Powell.
อะไร
And chance shot.
เออ
Nice touch on the
เออ
He has thirty-eight in the game.
มึงก็ถ้าไม่ใช่เซนเตอร์
Yeah, coach's pet peeve there.
มึงแย่ง rebound กูไม่ได้หรอก
So good.
Boy, that makes them oh for three to start the second half.
ไป
Not the start you were hoping for here.
โอ้โห มึงจะเล่นกันเองก็ไม่บอก กูจะได้ไม่ต้องตามขึ้น มา
How about the high-flying antics of Russell Westbrook, the alley-oop?
ไอ้ห่า ผมก็นึกว่าจะเป็นผมนะ มาดิ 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 เฮ้ย โล่ง
In the corner, it's Westbrook. Hits the three-point bomb.
เอ อ สวยเพื่อนสวย
Westbrook's got seven points for the quarter.
โอ้โห นำ เละเลยครับ กำลัง จะเข้าสู่
A lot to like about the way they're playing right now, but still plenty of time left.
สี่สิบแต้ม เข้าไปแล้วครับ อ้าวโล่งเลยกูมาจะคุย
You do like that the offense is humming along.
<laughs> เมื่อกี้ มือก้มดูแต้มอยู่
They're putting in the effort to distance themselves.
สงสัยมือไม่ได้วิ่งแน่เลยไอ้ห่า
I'm sure he surprised himself with the miss.
Here's Doncic, and he banks in the layup.
ผมสึกไปกระโดดก่อนทีนึงเมื่อกี้นี้
Doncic has got eight points.
How about
Down and make shots.
Doncic left side. Over Harden. That's good from Doncic on the assist by Barea.
อุ้ย โดนว่ะ แต้มนิ่งมาสักพักใหญ่ๆเลยครับผัดกันบุกกัน
And that's now ten points for Luka Doncic.
ไปกันมาไม่ ลงครับสุดท้ายเป็นเขาครับเอาสกินให้แล้วเนี่ยสกินให้แล้วเนี่ย
Harden against Doncic.
เออแม่งเอ้ ยกูพยายามจะทำอย่างเงี้ย
And he makes no mistake on the slam dunk.
สองสามลูกแล้วไม่ได้สักที
wow, we are going to remember that.
เออ
Now here's Barea. He's still scoreless so far in this one.
เฮ้ ยสกินหลอกเห รอ
The pass to Porzingis. Deft touch on the alley.
เฮ้ย
Hard to find a lot of precedents in the past for a player the size of Porzingis who can handle and shoot it
ผมจะ ตอนแรกอะจะกะจะโดดไปบล็อกบล็อกมันดูนะแต่ว่า กะจะรอ rebound ไม่คิดว่าจะลงไงไอ้ห่า
Special have no doubt that, like, think about how much the game has changed.
For players like Draymond Green, who was so
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมึงกวนตีนกูอีกแล้ว
Here is a young
บนหัวบอกสวิตช์แต่มึงคืออะไรหืม
college, be as important as any other player on the roster.
อื มกูน่าขึ้นเองไปเลยว่ะเมื่อกี้นี้
Hardaway with a
โอ้โหเขียวด้วย
The assist goes to
ถึงแม้แต้มมันจะขาดแล้วก็เถอะครับแต่ว่าก็อยากให้มันได้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ครับ
With feet away. It's rebounded by Houston.
โอ้โหสสวยเลย ต้องร้องโอ้โหเลยเห็นช่องอย่างนี้เห็นช่องโล่งขนาดนี้ต้องร้องโอ้โหเลยครับวิ่งสอดเข้าไปตรงนี้ alley-oop สวย
From the field. A chance here to get a quick injury report. Now for an update on Thabo Sefolosha's injury. Let's go to David.
ฮาเดนเอ้ยปล่อยมันไหลเข้าไปอะไอ้ห่า
Break some ribs, and as you can imagine, this is a very painful and annoying injury. And that's a potentially
สวย เออสวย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 
That doesn't go either for Porzingis.
Sometimes you just have an off day.
เสร็จกูดิอย่างนี้
One of those
โอ้โหเจอวิ่งล่อเขาให้เนี่ยเจอเจอวิ่งล้อหลอกครับอ้อมซ้ายอ้อมขวาเป็นไง fast break เลย
Greg,
The Rockets have gone eight of sixteen in the third quarter to put their second half shooting percentage right at fifty percent.
โอ้ ตัวเล็กอย่างนี้มึงจะเอาอะไรมาขวางทางกู
Another bucket.
วู้ตัวเล็กอย่างนี้มึงจะเอาอะไรมาขวางทางกูนี่อะกระเด็นไปดิเออ
Easy right now. And here is Wright. And they get some nice contributions from him on a nightly basis.
เฮ้ยโอ้โหแม่งปั๊ม fake โอ้โห fly by
Some
confusion defensively that time left him wide open for a nice look on the jumper.
ตากู โอ้ยเกือบมันมีตัวซ้อนเมื่อกี้นี้เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
They need a good offensive possession.
Yeah, they've gone a long time without a bucket.
อุ้ยทำไมไม่โดนอ่ะทำไมไม่โดนได้ยังไงวะเมื่อกี้ไอ้ห่าเอ้ย
Well, the
สวย
Rivers surveying the D.
โอ้โหตัวเล็กอย่างนี้ตายดิเออตัวเล็กอย่างนี้ก็ตายดิไอ้บ้า
Here thus far.
Shouldering the offense, G A really taking it to the opposition.
เอาเฮ้ย
Brunson.
โอ้โหบ้าไปแล้วโอ้โหดูดิดูความแบบดูความได้เปรียบของร่างกายโอ้โหแม่งบิดแบบว่าหายเลยอะ
What's happening? See the difference.
Right outside.
ไม่ทันแม่งยึกยักยึกยักหลอกไอ้ห่าเอ้ยมาเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู
And it's Finney Smith with the rebound. Dallas has gone one of three from downtown since halftime. Here's Wright. And some
โอ้โหก็ว่าเอาตัวไปติดๆแล้วนะแม่งยังจะอุตส่าห์ลงอีกไอ้ห่า
So Houston will take it the other way.
ทันมาเพื่อนมาแล้วเออนึกว่าจะวิ่งมาไม่ทันนึกว่าจะวิ่งมาไม่ทันไอ้ห่าวิ่งขึ้นมาไม่มีใครเลยเมื่อกี้
Communication
เออ
teammates on that alley-oop.
Contest. Taking a look at the Rockets.
Westbrook, also McLemore out there.
แดก
Hartenstein is out there with Gordon.
โอ้โหเป็นไง เสาหนึ่งขึ้นไม่ได้
It's good.
ชิ บหายต้องเลี้ยงไปขึ้นเสาสองเกือบโดนบล็อกแล้วเมื่อกี้
And they are attacking the rim and getting great.
The inside.
โอ้โห ขอโทษเลยลูก นี้
Jackson has the open look. Gets it to go from beyond the arc.
อืม แม่งเอ้ย จ้องจะตบเยอะไปหน่อย
Their three-point percentage, big leap here in this second half.
สวยกอร์ดอน
Pass to Gordon. Shoots the three. And the three ball is good.
เอ อจัดไปหนึ่ง assist ครับ โอ้โห วันนี้ยังไม่
And guys getting into a nice groove here,
ถึงสิบ assist เลยนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้อง assist หน่อยละ เดี๋ยวไม่ได้
starting to feel it.
triple double
And
Trying to answer back, but that three is off the mark.
สวยตัดสวย แม็กละมอเอ
And McLemore slams it in.
อ สุดยอด เพื่อน อื้อหือ
that's how you share the rock.
เห็นวิ่งตัดมา พอดีลูกนี้ครับจ่ายเขาให้
He does this time and time again.
อืม คลัตช์เบาๆ
To Belinelli. Back to Lee. Passes it to Jackson.
เฮ้ย โอ้ย โอ้โห
Connects from three-point range.
ลูกนี้ ยอมว่ะไอ้ห่าเขียวซะด้วยมึงเดี๋ยว
Jackson's got a couple of three-pointers now in the fourth for the Mavs.
มึงเดี๋ยวมึง เดี๋ยว มึง มา เขียวอ่ะ มึงเมื่อกี้มึงเขียวใช่ไหม
Seeing some great shooters with length, uh, tall players shooting from outside.
จ่ายดิ เอ อเป็นไง เวสบุ๊ค ครับ ตัดคือผมจะเล่น
That seems to be the rage right now.
เองนะเมื่อกี้เนี้ย
But when you look in your crystal ball,
จะเข็นมัน เข้าไปแหละหมันไส้ แต่ว่าเวสบุ๊คมันตัด ก็ต้องจ่ายครับ
what might be the next play? And Hardaway comes to help.
เสร็จกู โอ้โห แม่งมีซ้อน
Can't hit from in close.
อือแม่งมีซ้อน
And you know, you can't impact a shot that close any better
โอ้โห
than he did on that one.
แม่งมีซ้อนข้างในอีกตัว หนึ่งไอ้ห่าเอ้ย
Boy, whether he blocks it or alters it, the result is pretty much the same.
You gotta love his hustle, leaving the defense no time
มึงเรียกมา ให้หมดเลยห้าคนน่ะ
to react.
มึงเรียกเข้ามาให้หมดเลยห้าคน น่ะ
Nice and easy.
And
For Doncic. And it's Belinelli in for J J Barea. For Houston, they've gotten into a pretty good groove, going six of ten here in the final quarter.
ไป กินถึงห่วงคนเดียว โอ้โห
Powell is exceptional at timing for blocks, rises up and sends it back.
อืม ดีนะมี คนเก็บให้ครับเมื่อกี้นี้โอ้โหกินกู โดนบล็อกเฉยเวน
Dallas is pass to Marjanovic.
อุ้ยกระโดด ก่อน
And he floats in for the easy two.
นึกว่ามันจะจ่าย จังหวะแรกเลยเว้ย
Count the assist on that one.
เพราะว่ามันหลุดไปแล้วนิดนึง ไงไอ้ห่า
you always hear about
มาขออีกทีวะ ทำไมไม่
Hits it again.
อุตส่าห์บิดได้แล้วไม่ดังเลยแล้ว
He's been absolutely ridiculous.
ไอ้ห่า
Pass to Belinelli. Stolen by Rivers.
สวย fast break วะเนี่ย windmill ปะเนี่ย windmill สักทีวะ โอ้ โห
And another one falls. Amazing.
นานๆจะ หลุด fast break อย่างนี้มึงไม่โชว์ท่าหน่อย
He's been absolutely ridiculous in this game.
วะ
You get the sense
With the ball for Dallas.
อ้าว steal ดิ
Looking ahead, they've got the Jazz coming into town for the next game.
steal ดินี่
And that will be the middle game of this three-game homestand.
alley-oop ไปดิเนี่ย
And
เออ หูยเกือบโดน แม่งเอ้ยใจหายแวบเลยกูนึกว่าติดมือไอ้นี่เมื่อกี้นี้เกือบ
he's unbelievable.
And how sweet a play.
นี่ไง pump fake หนึ่งทีครับ หลอกให้กระโดด
Is as lopsided as it is, and you can see they smell blood.
หลอกให้กระโดด ก่อนแล้วเราก็ ขึ้นสวนไปอีกทีหนึ่ง ครับเออ
Dallas has gone four seven with the long ball here in the fourth quarter. And there's the pass to Belinelli. Basket good.
อุ้ยโดนเฉยไอ้ห่าเอ้ย
Away from sweeping the season series.
They can't really afford to leave points at the line right now. He would have loved to cash in on each of those free throws and trim the lead even more.
เออเนี่ยแหละสิบสัก ทีเอ อ ไอ้ห่า กูจ้อง assist มาประมาณนาทีสองนาที <laughs> ชิบหายไม่ได้สักทีโอ้ย
This kind of win, especially
กูคิดว่าน่าจะมีไม่มีปัญหาอะไรน่า จะจบ
Got to be able to block out all distractions.
คะแนนนี้เลย แหละครับดูท่าแล้ว
So we see Houston taking the W here to come in their opponent's building and dominate the way they did tonight says, I think, Greg, an awful lot about this team.
ก็จบ ไปตามนั้นนะครับ เสียลูก โทษไปสองลูกเมื่อกี้ นี้แต่ก็ไม่มีอะไร เพิ่มเติมครับ เราชนะไปอย่าง ขาดลอยครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดต่อเก้าสิบเอ็ดคะแนนครับ
<laughs> To feel at home.
เป็นไงเจอรถเข็นแล้วแต่วันนี้เข็นยากครับเกมนี้เข็นยากเกมที่แล้วครับ
I mean, Kevin, just a masterful performance
เขามี
all the way around.
big man หลายคนครับ
And that'll do it, folks. For Greg Anthony, Doris Burke, and David Aldridge.
ซึ่งทีมเราก็ อย่างที่เห็นนะ small ball นะ มีผมยืนเป็นสาวหัวโดอยู่คนเดียวครับแต่ว่าก็ยังดีที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับวันนี้ไปเดี๋ยวเราไปดู stat ตอนท้ายกันอีกทีหนึ่งครับ เอ้ย จะขึ้นให้ดูทำไมบ่อยๆวะ ของมันแน่อยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวนะต่อไปเราเจอกับผู้เอ่อ ผู้ท้าชิง เอ็ม วี พี อีกหนึ่งคนนะครับก็คือยานิส เตโตคุมโปครับซึ่งเราก็ต้องเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่าไม่มีทางที่จะชนะผมอยู่แล้ว <laughs> คือคือฟอร์มดูเดือดขนาดนี้ครับดูดิ ดอนชิกกดไปได้แค่สิบสี่แต้มเท่านั้นครับโอ้โหดูดิ พาเวลสิบสี่แจ็คสันก็สิบสี่โพซิงกี้สิบสามครับโอ้โหเป็นไงสามแต้มศูนย์ห้าครับสุดยอดเรามาดูฝั่งเรากันบ้างดีกว่าครับ นี่โอ้โหเจ็ดสิบสี่แต้มอีกแล้วเกมที่แล้วก็เจ็ดสิบกว่าแต้มเกมนี้อีกเจ็ดสิบกว่าแต้มโอ้โหบล็อกเจ็ดเสียดายนิดเดียว turnover เก้าเท่าเกมที่แล้วเลยครับแต่วันนี้ field goal field goal ไม่ดีเท่าเกมที่แล้วเพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับ เสาเยอะเหลือเกินครับทีมนู้นคือแบบว่า <laughs> มีแต่ตัวใหญ่ๆนะแล้วดูผมทำแต้มคนเดียวเลย <laughs> นอกจากผมก็มีเวสบุ๊กสิบแปดแต้มครับที่เหลือก็ดูดิกอร์ดอนเก้าแม็กลามอร์เจ็ดฮาร์เดนสี่แต้มครับ <laughs> คือเกมที่แล้วอ่ะมันยังช่วยผมทำแต้มเว้ยเนี่ยดูดิยี่สิบห้าสิบห้าเนี่ยเห็นปะผมเจ็ดสิบสองแล้วเกมนี้ผมเจ็ดสิบสี่แล้วดูมันทำสิบแปดเนี้ยสี่แต้มโอ้โหตายชิบหายโอ้โอเคก็ อย่างที่เห็นนะครับตอนแรกคิดว่าจะสูสีแต่ก็ กลายเป็นคะแนนไหลไปเลยครับไหลแบบ <laughs> คะแนนไหลเลยแต่ก็แต่ก็ ข้างในเล่นยากอยู่ครับเพราะว่าเขามี big man หลายคนครับซึ่ง นัดต่อไปที่จะเจอกับมิลวอกกี้บัคนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเล่นยากหรือเปล่าเพราะเขามีเอ่อบุ๊กโลเปสใช่ไหมแต่บุ๊กโลเปสมันก็นอกได้ในได้นะแล้วก็มีคนอื่นอีก ใครอีกวะจำไม่ได้วะจำไม่ได้แล้วจะจำได้แค่ว่าบุ๊กโลเปสนะหมายถึง big man นะ ถ้าไม่รวมไอเตโตกุมโปนะครับถ้าไม่ไม่รวมไอเตโตกุมโปแต่ว่าคิดว่าน่าจะได้ชนกันบ้างแหละ ก็เดี๋ยววันนี้เกมเดียวพอก่อนแล้วกันครับก็เดี๋ยวตัดจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันครับ แล้วก็ส่วนเส้นทางที่จะได้เจอกับ Portland Trail Blazers ในรอบ รอบแรกของ Play-off เนี่ยผมคิดว่าน่าจะ น่าจะเป็นไปได้ยากแล้วครับ เพราะว่าเขานำแจ๊สอยู่ถึงสามเกมครับ รวมถึงผมเองก็นำคลิปเปอร์อยู่สามเกมด้วยครับ ก็ ช่างมันครับ เอ่อ เปลี่ยนใจแล้ว ไหนๆแล้ว เอ่อ ยังไงซะเราก็ชนะ จะชนะเขาเกมนี้ไปแล้วนะ ก็ที่เหลือก็ แล้วแต่เวรแต่กรรม <laughs> ถ้าเกิดว่าดวงดวงดีก็ได้ตกมาเจอกันแล้วกัน ถ้าไม่เจอกันก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปเจอยูทาห์แจ๊สก็ได้ครับ โอเค ก็ปิดคลิปเลยแล้วกันครับ สำหรับใครที่ชอบ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามได้นะครับ เพื่อมีตอนใหม่ๆจะได้มาอัปเดตกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะผม สวัสดีครับ เอาละครับก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพจของผมไปด้วยนะครับผม Ody NBA ทู เค นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับผม อย่าลืมกดไปกดไลค์กันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ